สวัสดีครับ มาชมเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์สร้อย ฐิตธัมโม รุ่นนิรภัยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์สร้อยนะครับ พระอาจารย์สร้อย ฐิตธัมโม วัดศิลาวิเวก จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญเม็ดแตงนะครับ ล้อมรอบ จะมีลายเกลียวเชือก รอบทั้งเหรียญนะครับ ด้านหน้า แล้วเขียนข้างล่างว่า นิรภัยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญนิรภัยของพระอาจารย์สร้อย เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตง เป็นพระเกจิอาจารย์ดังจังหวัดชัยภูมิ วัดป่าศิลาวิเวก เป็นสายของพระอาจารย์ หลวงปู่ผางนะครับ ไปชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง เขียนว่าวัดป่าศิลาวิเวกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงเล็ก มียันน้ำเต้าข้างล่างก็สิริมงคลนะครับ เป็นตัวอักษร ด้านหลังเป็นยันน้ำเต้า สวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ของพระอาจารย์สร้อยนะครับ เป็นสายวัดป่านะครับ ห่วงลักษณะเดียวกับเหรียญหลวงปู่ฝางนะครับ ทำมาเหมือนกันแต่ว่าเหรียญเล็กนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ เป็นสายวัดป่าเหมือนกันนะครับ แต่พระอาจารย์สร้อยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ วัดป่าศิลาวิเวก เป็นเหรียญนิรภัยรุ่นแรกนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ สวยงามมากนะครับ ขอบด้านซ้ายจะตัดตกนิดนึงนะครับมีตำหนิหน่อยนึง ตัดไม่เสมอตัดขาด เกือบเกลียวเชือกเกือบขาดนะครับ ตัวอักษรชัดเจนนะครับ ตัวอักขระ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตง นะครับ เป็นสายเกจิ อีสานใต้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ